เรียบร้อยเขาเตรียมการไว้แล้ว
อ่ะ
ใช่ไหมอย่างพวกมันเตรียมการไว้
วันเองวันแตะมือวาน
มามานี่นี่มามายิบยิบยิบสักก็ไม่ไม่นี่ไม่ไม่นี่
เออมันเด็กเสร็จแล้วก็ เออแล้วคำแนะนำใหม่ๆแล้วก็เพิ่มเข้ามา
อ่ะเยอะเยอะเยอะ
อืม
เอออ่ะไปกิน อ่าอ่า
เป็นแต่อบอุ่นเนาะ
ก็เหมือนเบ๊ะ
คือเราจะหาฉับพลันไม่ทันไง
ทำเหมือนเบ๊ะ อืมอ่า
ต้องเก็บสะสมใส่กระปุกออมสินเอาไว้
ไก่ทอดเค
เดือนหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยพอถึงวันเด็กปีหน้าก็ได้จักรยานหนึ่งคันแล้ว
เอฟ ซี เอาไก่
กินอะไรกินอันไหนอีก
ตอดเขาไม่ได้จงเลยปะ
มีส้มปลาจงไว้ให้อยู่ได้ตอนนึง
ได้ลูกไปเอาไหม
อ่าต้มปลาเหลือตอนเดียว
ฮันเด็กกันปะไว้อยู่ฮัน
บอมีอยู่
สามซอง อืม
เขาห่อปะขี้ไปข้างนอกครับอ่ะ
อยู่ละโต๊ะนะ กันเอาเก็บเอามาแต่อันนั้น
ไอไปกดตังค์กันนี่ไงค่าผ้าห่มเขาเจ้าไง
แต่ว่าเขา ไม่ได้เอาไว้หรอกแต่ว่ามันเหลือเขากินเมื่อ
บอก
เอาไปกดตังค่าผ้าห่ม
วานนี้
แม่สั่ง
ว่าปีหน้านี่ปีหน้านี่ไงวันเด็กนี่
ซอซองซอส
จะไปเมื่อยปุ๊บเต้นหน่อยๆนึงกับเมื่อยแล้วเท่าเท่า
แม่แล้วพี่บาทตื่นกันมาตีสองตีสามมาจัดงานเนาะ
ย่างไก่กล่องกันอีก พักบังกล่องกัน
หาตุ้ย
ใหญ่งาน
หายเก่ง
ใหญ่งานมึงเรียบร้อยแล้ว
หายเก่ง
กินใช่ปะ
เออมาเลย
กินเลยบอกได้จังไหน
เดี๋ยว
มาแล้วแม่มานั่งกินนี่แล้วนี่
เดี๋ยวได้กินกินกาแฟกัน
อ้าวยังกอกาแฟ
คือหลายรอบแท้
มันไม่ค่อยกินมาได้หลาย
กาแฟมันสองรอบเลย
ว้าย
อันนี้กาแฟร้อนกาแฟเย็น
กาแฟเออกาแฟมันสองรอบเลยเนี่ยกาแฟร้อนกาแฟเย็น
กาแฟเย็น
สองรอบ ปลา
บ้องเมื่อกี้ก็กลับไปบ้านเลยไปกินกาแฟอีกแก้วหนึ่งไง
จ้า
โอ้ยดีดดองดองเราไปมาเลย
บัดนี้ตีสองก็เอาไม่ใช่สองสองสามทุ่มก็แฮ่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 
เข้า
เออ
ปะจ้าเอาอีปะจ้าเอาอีแต่มอน่ะยังอยู่ปะดา ไปลูกไปจ้าเอาอีมันอันนั้น ไปมันยังอยู่
มีข้าวเย็นแต่ไม่ได้หุงมันเต็มหม้ออยู่
หึ
โอ้ย
หลนปลาทู
ปลาทูแกงผักแกงอีสานนั่นแม่แกงผักกลาง
เดี๋ยวเขาจ้าล้น มันเป็นหลน
แกงจากกะทิล้นก็
อร่อยอยู่ข้าวจ้าก็อร่อย
อร่อย
อืมเป็นหลน
อืม ล้นปลาทูเขาเสื้อกะทิ ก็เลยลูก ล้ม อ่ะกินจุ๊บเจ๋อเฮ้ย อ่ะนั่งกินจุ๊บเจ๋อนั่งกินจุ๊บเจ๋อมามาเป็นมา หันมาหันมา หันมา
เศร้าไปเศร้าไปเศร้าเป็นสิวไปน่ะ
เศร้าแล้ว
น้องเกี่ยวออกแล้วรู้แล้ว
หนูหายแล้วค่ะ
โอ
วันจันทร์พรุ่งนี้หนูก็ไปโรงเรียนได้แล้วค่
้
<laughs>
ะ
ลุงลุงแกล้งได้ไปป่ะนี่
เนี่ย สอบแม่มันดัง
ลุงแกล้งได้ยัง ลุงแกล้งได้ยัง
ได้แล้วค่ะบอกได้ได้หรือยัง
ลุงเข้าใกล้ได้ยังเนี่ย
ยัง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 
อ๋อลุงเข้าใกล้ยังไม่ได้ใช่ไหม
เข้าได้เข้าใกล้ได้หรือยัง ยัง
โอ
อืม้
ได้กับ หนูหนูใครใครเข้าใกล้หนูได้
มาแล้ว
ให้ใครเข้าใกล้ ให้แม่
ไม่
ต้มปลามาค่ะเจ้า
ให้ใครสะ
ร้านค่อย
ให้แม่ ให้แม่เข้าใกล้คนเดียวเหรอ
หลังเซ่
อ๋อแม่เป็นขี้มูก ลูกกินดีๆลูกลูกกินดีๆลูกกินดีๆอ่ะกินอ่ะ
อร่อยนะไก่ทอดเลยนะ
กินดีๆลูก
เอามีซื้อ
ฟัง
อันอันขออัน
ถ้าที่ทอดอร่อย
อ่ะ
บินโดรนในหมู่บ้าน
แม่ทอดแล้วมันเป็นไง มันก็เท่าเดิม
มันมืดแล้วกันส่งมันส่งยังไงแปด
มันส่งให้เจ้าแล้ว
เพราะไก่ก็หมักมาแล้ว
นาทีหนึ่ง
ฮะ
มันไม่ได้บันทึกไว้ แปดนาทีหน่อยๆหนึ่ง
เราไม่ใส่น้ำจิ้มค่ะ
เออก็หันหลังเขาก็จะไปสลับเอาเขาจะหาน้ำมา
ฮะ
อยู่ใส่
ใส่แล้วเนาะ มันส่งให้เจ้าแล้วมันมา
ได้อะไร
เมียง
เออ
เหรอ อ่ะอ้าว
แม่ร้องหาแม่แล้ว
อะไรจ๊ะ
อ้าว อ้าว อ้าวมีบุญ
จำปา
จำปา
จะเอาใส่หลัง
จำปา
จำปาเรียกหาแม่แล้ว
อันนี้มามามากินให้อิ่มนี่ลูก
บรรยากาศดีดีเลย
มันหลบทั้งคู่เลย
อ้ำ
มันตกใจ
อ๋อเสียง
คนเยอะเสียงดัง
อ้ำอาหารไปนู่นหันไปทางนู้น อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยค่ะกินกินไข่ทุกวัน
พอเลิก
วันละหนึ่งฟอง
พอเลิกงาน
แล้วกินทอดไก่ฮะ
พอเลิกงาน
เจ้า
เขากลับกันหมด ทั้งจำปาทั้งมีบุญออกมาแม่แม่แม่
สร้างพอเส้นมาเท่า สร้างสี่พานเลยมาเท่า
ไม่ใส่ซอสเกินไป
เลขสร้างก็เก่าแปดเด้อ
มันแห้งนัวเหรอวะลูก
เปิดไหมเปิดไหม
ไม่ไม่ใส่ซอสเกินไปเธออย่าให้เยอะ เอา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 อันนี้ไหมเอาไก่ไหมเอาไก่ เค เอฟ ซี ไหมลูก เอาไหมแม่แม่จะทำให้
ก็มีแค่เจ้าจะเปิดคลิปแค่
ไก่เค
มันไปเปิดเบอร์ทูธติเจ้าครับ
เอฟซี
ร้อนไงมันร้อน
ร้อน อืม
แกงหน่อไม้อร่อยมาก
อืมแต่ละปลูกแกง
อืม
หาสุดแต่ผักเน่าได้น้อยไปหา คนหาปั่นคนหาว่า
เอาละไหม
โพดก็มีออกคือมันเป็นหญ้ามันเนาะ
เนี่ยสิมาตำกันอยู่นี่แล้วก็แช่ไปอยู่
ถ้าไม่ได้ เบื่อมันก็เอาเบื่อมันออก
เอาเบอร์มันออกบ่
อืม
ยังร้อนอยู่ลูก
เมื่อไรให้ปกว่าให้ปกอะไรเนี่ย
อืม
ต้องคิดต้องเดียวกัน
ว่าจะเอาอัน ขอถ่ายบรรยากาศรอบๆมาใส่เพิ่มอีกนะ
มันไม่ได้ภาพร่วมภาพ
ถ้าบินโดรนอันนั้นก็ในโล่งเลย บินโดรนไอ้งานบวชพระ แห่นาค
แม่ดา
หึ
ลุงพันเดสอะ น่าจะลงคลิป
น่าจะยังตู้มา
น่าจะลงคลิปแหละแกเพิ่ง เป็นเพื่อนมาแปรงฟันยังไงที่เขา
อืม
แปรงฟันที่เขาบ่แซ่บที่มันเขา มันตอนอยู่ออฟฟิศถึงเมื่อคืน โอ้หนาวแต่ว่าคนอะไรยังหนาวอยู่ อะไรวะ
ว่าเมื่อเช้านี่ย่าที่ได้บรรยากาศดีๆแล้วเมื่อเช้านี่
ยังไม่ได้เทียบทุกพอกัน
<laughs>
<laughs>
แปดห้าสิบ
เมื่อวานยายคงได้หลายร้อยเนาะ
เรื่องบันทึกคนว่ะไล่สดเรื่อง
ป้าดา
อืม
บันทึก
ยายที่เต้นคู่กับลุง
อืม
อันนี้อ่ะ
ได้หลายร้อยเลย
อ่ะลูกอ่ะ
นะ
เออเดี๋ยว
เอาใส่ซอสมะเขือเทศ
ใส่ซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศอยู่สิเลยมันนี่
น้ำน้ำ
หมดแล้วบ่ซอสนะเปรี้ยว
ไม่หยัง
เอาซอสมาเพิ่มมันดู
แมนอยู่ ที่บ่ถือกับผิด
เอา แต่ว่า
ข้างหลังเด็ก
เปรี้ยว
เจ้าเบิ่งในค่ายมาเติร์ดดี
ซอสย่างอยู่บ่มาเพิ่มมันเนี่ยไม่กินซอสมะเขือเทศ
อัลบั้ม
แล้วเอาเท่าถืออยู่บ่
บ่อัน เจ้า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 เบิ่งไอ้ เบิ่งรูปเนี่ยมันจะมี
อ้ำก่อนอ้ำก่อนอ้ำก่อน
อัลบั้ม มันจะมีตัวเอ่อ
เอาข้าวเอาข้าวห่อเอาข้าวห่อข้าวอีกคำหนึ่ง
ใส่
จำเนี่ยจำ
นี่คือแค่นั้น มันต้องอย่างนั้นน่ะแมน
อ้ำ
อ่ะถือหลังข้าว แปดห้าสิบเอ็ดแปดร้อยหนึ่งเอาค่อยมา
บีบใส่นี่บ่ บีบใส่นี่เลยบ่ เอาบีบเลยใส่
แปดห้า
บีบใส่เลย
อ่ะมันได้มีเป็นช็อตเป็นช็อตอยู่บนบ่
บีบใส่เลย บีบใส่อ่ะบีบใส่ บีบใส่เลย
เจ้าต้องส่งเป็นช็อตเป็นช็อตไม่ข่อยเด้ข่อยเขาที่ไปสลับกันเอาเด้
อันเดียว มันใช่กันอันเดียวเท่านั้นเหรอ
เอาเหรอ
เออมันบ่ได้มันบ่ได้บันทึกไว้
เดี๋ยวขอไปเอากับมันกันนะ
แล้วบาดนี้
น้ำไม้ถุงเมื่อกี้อันของเซฟยันนั่นบ่นี่ยา
มันเป็นไลฟ์สดมันบ่ได้บันทึกมันใส่ไลฟ์สด
เออเออนั่นแหละ
อืมนั่นละ
เออเดี๋ยวขอไปเอากับมันเถอะ
มันคือมันเขาเอเจเอนั่นมันเขาไม่ได้ส่งคือเฮา
เออที่ไปเอาน้ำมันนะ
ไลฟ์สดได้สองสามคนได้สามอะไร
อืม
ก็ได้แล้วแปดห้าสิบเอ็ด
หันมา
ต้องทำที่ว่ามีว่ะ
อ้ำ
คือเขาคือแค่แปดห้าสิบเอ็ดคือว่ามี
แซ่บบ่
เออ
นั่งไอ้มันจมเนาะ
ว่าเห็น
ส้มมันหึงหึงเท่านี้นะเป็นนั่นนั่นละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าให้ได้ลงคือกันเถอะ
ยังไม่ให้ลง
อืม
มันก็อยู่แก่มาเรียนดูลงเสียทางเรียน
สองสาม
<laughs> ลุงที่ทำอะไร
อย่าแนมหน้านะอย่าแนมหน้านะเ
<laughs> ทำอะไรทำอะไรนะสิ
ตอนคนหลายๆไม่ได้มันแต่ตอนคนหน่อยๆแล้ว
มาลุงพันธุ์มามา
กินข้าว
กำลังตามหาลุงพันธุ์อยู่
อ่ะอ้ำอ้ำ เอาเอาข้าวเฮาบ่
หืม
กินแต่น้อยจนใหญ่แล้วบ่ แต่ละมื้อละน้ำเดี๋ยวจะกินแต่ข้าวบ่
โอ้เบียดเบิดแล้วเพื่อนเอ้ย
แน่เฮ็ดจังได๋สิได้คลิปนี้ซะเพื่อน อ่ะอ้ำ
แต่ตอนมาข้าวคนไหนตอนคนหลายๆ
เอาอีบ่เพชรบ่ลูกเพชรบ่ เพชรบ่
เสียแล้วแกงน้องไม้
เนี่ยกินกับเพชรนะ กินไข่นะกินไข่ขาวนะ แม่แม่ว่าแล้วอย่ากินเพชรนะอ่ะเอากินไข่ขาวเลยว่ะ
เล่นเช้า
ลิ้นชาอ่ะอ่ะอ่ะกินไข่นะกินไข่อืม
แล้วก็ติดบอลกันวัน
อืม อร่อยบ่
ที่หาเรื่อง
ไปไปหาแม่ปะ อิ่มแล้ว แม่เอาไว้ด้วยใส่เดี๋ยวนี้นะ
ไปอยู่หมองบรรยากาศดีเนาะได้พี่เนาะ
แล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเออ
เดินไปอีกว่า